จะเห็นอุโบสถนะที่อยู่ตรงกลางเขาตรงนู้นเลยทุกคนแล้วก็เนี่ยฮะเวิ้งว้างกว้างไกลนะเห็นตรงหมู่บ้านด้านล่างแล้วก็ตรงนี้ถูกลายล้อมด้วยขุนเขาและตรงนี้ก็เป็นหน้าผาหินนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ สี่สิบสอง นครนายกท่านสามารถเข้าไปติดตามได้ตั้งแต่จังหวัดที่หนึ่งใน playlist ทั่วไทยและสามารถติดตามซีรีส์อื่นๆของบอลไม่ว่าจะเป็นลุยเดี่ยวอาเซียนลุยเดี่ยวเนปาลขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ เบื่อขี้เกียจอยู่ห้องไปกางเต็นท์นครนายกดีกว่า คนก็สวัสดีนะฮะตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงๆนะทุกคนหลังจากที่เอาน้องเว็บบึกบึนนะกับสหายนะฮะไปร่วมตะลุยนะครับมาสี่ประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเวียดนามหัวตุ่นเหล็กที่ไทยโอ้เหนื่อยล้ามากครับทุกคนเราก็นอนพักอยู่ที่ห้องเช่าของบอลนะที่นนทบุรีเนี่ยฮะก็วันนี้เนี่ยเข้าวันที่สามและเราได้เวลานะไปตะลุยต่อนะครับเก็บแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยในจังหวัดที่ สี่สิบสี่ นครนายกนะเดี๋ยวเราจะมานับวันกันต่อนะในการเดินทางนะเป็นวันที่ สองร้อยสิบเอ็ด แล้วนะที่เราท่องเที่ยวมาทั่วประเทศไทยนะครับซึ่งในทริปนี้นะฮะนครนายกมีแหล่งท่องเที่ยวคือเยอะมากทุกคนโดยเฉพาะใน part แรกนะบอลจะพาทุกคนไปหาที่กางเต็นท์ฟินๆเลยฮะโดยเราจะใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทตลอด สามวัน สองคืนนะมาดูกันว่าที่กางเต็นท์ฟินๆที่ว่ากับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกติดเขาใหญ่เนี่ยฮะจะมีที่ไหน unseen และสวยๆบ้างว่าแล้วก็ไปฮะฝ่าแดดเที่ยงๆตอนนี้นะฮะไปลุยกันครับกับระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับผมเอาเก้าสิบห้าเต็มถังครับผม อ่าหย่อนใส่รูนี้เลยฮะ รูสะดวกรูสะดวกครับ <laughs> อ่า ปึ๊บ ก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนทริปนี้เราจะจำกัดงบประมาณนะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะสำหรับสามวันสองคืนเลยทีเดียวนะทุกคนซึ่งเติมน้ำมันเต็มถังกันไปเลยฮะห้าลิตรกว่านะครับก็ค่าน้ำมันนี่อันนี้มีอยู่ก่อนละผมตีไปเอาเลขถ้วนๆเลยฮะทุกคนให้เหลือๆเลยสองร้อยบาทนะครับสำหรับการเติมเต็มถังนะลบไปเลยฮะ แต่อันเนี้ยไม่ถึงหรอกเพราะของเรามีอยู่ก่อนละ โอเคขอบคุณครับ อ่ะตามนั้นทุกคนเดี๋ยวไปกันต่อฮะยาวๆหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรตอนนี้อยู่ปากซอย อ่ะน้ำมันเต็มถังรถพร้อมคนพร้อมไปฮะลุยกันยาวๆนครนายกหนึ่งร้อยยี่สิบโลลุย วู้ฮู้ โอ้ยรถติดจังเลยครับ โอ้ยแดดร้อนๆแบบนี้แวะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก่อนได้ไหมเนี่ย ตากแอร์เย็นๆสักสองชั่วโมงก่อนแล้วค่อยไปนครนายก ขอต้อนรับสู่จังหวัดที่ สี่สิบสี่ ของทริปขี่เว็บทั่วไทยนครนายกมานับวันกันต่อเลยฮะวันที่ สองร้อยสิบเอ็ด ไปลุย ตอนนี้เราก็มาอยู่จังหวัดนครนายกอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคน เนื่องจากว่าทริปนี้เนี่ยฮะเราอยากจะให้น้องๆวัยรุ่นนะได้เห็นว่าการเดินทางนะโดยเฉพาะด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็กางเต็นท์อีกเนี่ยมันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะทุกคนด้วยเงินแค่พันเดียวนะฮะเราเชื่อว่ามันเพียงพอแน่นอนนะต่อการท่องเที่ยวนะครับแบบฟินๆเลยสามวันสองคืนแต่เราก็ต้องใช้จ่ายแบบประหยัดนิดนึงดังนั้นเดี๋ยวแวะนะครับหาร้านค้าไปตุนเสบียงนะฮะแบบราคาประหยัดราคาเป็นมิตรแบบย่อมเยานะไว้ทานในอ่าเป็นมื้ออาหารระหว่างวันกันครับผม อ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอบ้านนานะฮะในจังหวัดนครนายกแล้วเดี๋ยวแวะไปตุนเสบียงกันเล็กน้อยนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาไปพกกินนะฮะที่ลานกางเต็นท์และเป็นเสบียงในระหว่างการเดินทางครับผม ก็นี่แหละฮะขนมปังฟาร์มเฮาส์นะที่บอลเลือกใช้นะทุกคนเป็นเสบียงในตัวเลือกแรกๆเลยทีเดียวนะก็ดูสิฮะของเขาเนี่ยฮะราคาคือเป็นมิตรมากๆนะแถมมีให้เลือกหลากหลายชนิดหลากหลายรสชาตินะทุกคนไม่ว่าจะเป็นขนมปังแผ่นเนี่ยเขาก็มีให้เลือกหลายแบบนะหรือว่าจะเป็นขนมปังแพรก็ได้นะครับทุกคนชิ้นใหญ่ๆจุกๆบักเป้งแบบนี้เลยหรือว่าจะเป็นขนมปังสอดไส้ก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดหลากหลายรสชาตินะทุกคนหอมกรุ่นสดใหม่จากเตาทุกๆวันกันเลยทีเดียวนะและที่สำคัญนะครับหาซื้อง่ายๆมากนะมาอุดหนุนสนับสนุนร้านค้าชุมชนชาวบ้านแบบนี้ก็มีทุกที่นะหรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศก็มีไม่ว่าบิ๊กซีโลตัสนะฮะหรือว่าถ้าใครไม่อยากออกจากบ้านนะทุกคนสั่งออนไลน์ง่ายๆ add ไลน์ไปได้ที่ แอทฟาร์มเฮาส์ไทยนะครับหรือที่เว็บไซต์ ช็อป ดอท ฟาร์มเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สั่งขั้นต่ำทุกคนแค่ร้อยเดียวเท่านั้นนะส่งฟรีทั่วประเทศกันไปเลยโปรโมชั่นดีๆอย่างเพียบอย่างจุกฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราตุนนะครับขนมนะฮะไว้กินในระหว่างการเดินทางกับลานกางเต็นท์คืนนี้ก่อนฮะ เยอะมากครับทุกคนเลือกแทบไม่ถูกเลยทีเดียว อ่ะไปครับผมไปลุยกันต่อฮะระหว่างทางนะครับก่อนจะถึงลานกางเต็นท์เราก็น่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวให้แวะชมนะไปฮะ ไปครับผมไปกันต่อ วู้ฮู้ อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่สี่แยกบ้านนานะทุกคนก็ห่างอำเภอเมืองนครนายกเนี่ยฮะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลนะ <laughs> เราก็ต้องมาแวะซื้อเสบียงด้วยนะฮะไปกินที่ลานกางเต็นท์ซึ่งจุดกางเต็นท์ที่บอลจะพาทุกคนไปฟินนะเป็นจุดกางเต็นท์วิวหน้าผาทุกคนชื่อว่าผานางดำนะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะดังนั้นเดี๋ยวเราอ่าซื้อไก่ย่างดีกว่าไก่ย่างสุกแล้วยังฮะยังเนาะ
ยังเลยค่ะพี่
ประมาณกี่นาทีได้
สิบนาทีได้พี่
โอเคงั้นเดี๋ยวรอเอาไก่ย่างกับข้าวเหนียวนะ ครับผมเดี๋ยวมาเอานะ อ่ะเดี๋ยวเอาไก่ย่างกับข้าวเหนียวไปกินแล้วก็ต้องซื้อน้ำด้วยเมื่อกี้ไปร้านของชำมาลืมซื้อน้ำมาทุกคนไปซื้อน้ำก่อน ตุนไว้เผื่อข้างบนไม่มีขาย น้ำกับกาแฟสามสิบเก้าบาท โอ้โหดูน่ากินมากอะอะไรที่มันแบบปิ้งปิ้งย่างๆร้อนๆนะอยู่บนเตานี่โอ้โหกลิ่นหอมฉุยเลยทุกคนอ่ะก็อ่าสี่สิบบาทนะอ่าไก่สามไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งลูกชิ้นตรงนั้นก็น่ากินนะแต่ไม่ได้เราไปทริปแบบประหยัดเราต้องหักห้ามใจไว้โอเค อ่ะไก่ได้แล้วฮะสุกร้อนๆเลยทุกคนตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้วแหละอ่ะ มายั่วยั่วยั่ว <laughs> อืมปุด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 เลยเนาะ โอ้ยแถมให้เยอะจังเลยโอ้ยพอแล้วโอ้ยแม่ค้าใจดีจังเลย <laughs> อยู่แยกบ้านนานะทุกคนใครผ่านมาอุดหนุนได้หอมฉุยน่ากินมาก แถมนะครับ อ่าครับผมอุ้ยขอบคุณมากนะฮะขายดิบขายดีนะอุ้ยจริงๆอ่ะผมก็อยากอุดหนุนหัวใจนะแต่พอดีผมรักแฟนคนเดียวผมไม่หลายใจ <laughs> ขอเล่นมุกนิดนึงไปนะขายดิบขายดีครับผมขอบคุณครับโอ้โหแถมให้อย่างเยอะซื้อสามไม้ดูดีได้มาน่าจะห้าไม้อ่ะไปครับทุกคนไปลุยกันต่อ เหลืออีกสิบห้ากิโล ไปครับผม ไปลุยกันต่อนะ ก็ต้องลุ้นกับฟ้าฝนด้วยนะเหมือนเมฆมันจะมาตั้งเขาแล้วนะครึ้มมาเลยครับทุกคน <laughs> หวังว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะไม่งั้นการออกมากางเต็นท์ ยับ <laughs> ไปครับผม
I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go, you go, we're better off tomorrow, but who knows, who knows?
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงตีนเขานะจุดที่บอลจะกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ในอำเภอบ้านนานะและด้านหลังบอลก็คือน้ำตกกระอางแต่ไม่ได้กางเต็นท์ริมน้ำตกนะเพราะอย่างที่บอกไปวันนี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ชิดติดริมหน้าผาบนวิวเขาเลยทุกคนซึ่งจุดทางขึ้นลานกางเต็นท์ของเรานะอยู่ห่างจากตรงนี้ฮะประมาณหนึ่งถึงสองกิโลเมตรเนี่ยฮะมองผ่านพุ่มไม้ไปจะเห็นเขียนเป็นป้ายทางขึ้นอยู่นะฮะก็คือจะอยู่ในส่วนของพื้นที่วัดศรีกระอางนั่นแหละฮะซึ่งตรงนี้ถูกลายล้อมด้วยขุนเขาป่าเขียวขจีภูเขาใหญ่ฮะแล้วก็ใกล้ๆกันมีพระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่โตนะไปไหว้สักการะก็ได้นะครับผมซึ่งก็อยู่ติดถนนนี่แหละฮะแต่ตรงนี้เดี๋ยวยังไงไหนๆเรามาถึงทั้งทีและช่วงนี้ฤดูฝนด้วยฮะเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกระอางดีกว่านะว่าจะสวยงามแค่ไหนนะก่อนที่จะขึ้นไปลานกางเต็นท์ตามมาเลยฮะมีทางเดินสะดวกเดินลงไปทางนี้เลยฮะไม่ไกลครับผมตามมาเลย อ่ะเดินลงมาห้านาทีทุกคนถึงแล้วเนี่ยน้ำตกอยู่นี่มาดูกัน อ่ะโอ้ยทุกคนน้ำเยอะใช้ได้เลยทุกคน โอ้ยนี่ฮะ สวัสดีครับพี่ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะ ครับผมอ่านี่ฮะทุกคนนี่คือน้ำตกกระอางนะฮะซึ่งอยู่ใกล้ติดถนนหลักมากๆเลยนะเป็นเหมือนฝายนะทุกคนที่กั้นน้ำนะแล้วน้ำตกเป็นแผงยาวเลยทุกคนยาวประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเห็นจะได้นะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ผ่านโขดหินนะครับไหลนะฮะมาตามซอกตามซอยนะแล้วก็มีเด็กๆนะชาวบ้านนะครับก็กำลังเล่นน้ำอยู่ให้ได้ชื่นใจนะทุกคนและน้ำตกนะเป็นลำธารที่ไหลยาวและถูกกั้นเป็นท่อนๆเลยนู่นนะชาวบ้านนะก็มานั่งเล่นน้ำกันแล้วก็มีศาลาด้วยฮะขนาบข้างทั้งสองฝั่งให้ได้รับความสดชื่นของน้ำตกกระอางนะในช่วงเดือนกันยายนที่น้ำเยอะสดชื่นใช้ได้เลยเป็นไงหนูสนุกไหมโอ้ยเนอะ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 อ่านี่ฮะนี่ฮะโอ้โหนี่แหละทุกคนความสดชื่นนะที่อยู่ตีนลานกลางเต็นท์ที่เราจะขึ้นเขาไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลขอดื่มด่ำบรรยากาศน้ำตกสักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวขี่รถนะพาน้องบึกบึนขึ้นเขาไปดูลานกลางเต็นท์กันครับผมวู้ฮู้
Mm-hmm. Before you make it safely to the end, the end, the end.
อ่ะเป็นไงบ้างฮะทุกคนกับอีกหนึ่งน้ำตกฟินๆนะอาจจะไม่ได้ใหญ่โตสูงอลังการมากนะแต่ว่านี่แหละน้ำตกใกล้ๆกับตีนเขานะที่เราจะไปยังลานกลางเต็นท์นะมาที่เดียวนะ connection ได้กับลานกลางเต็นท์ได้เลยดังนั้นนะก่อนใครจะขึ้นลานกลางเต็นท์จะมาเล่นน้ำตกชิลๆฟินๆเอาให้เปียกไปทั้งตัวก่อนขึ้นไปข้างบนก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องเปียกเหงื่อกับการพยายามเอาน้องบึกบึนนะฝ่าถนนนะฮะลูกรังแล้วก็ทางที่น่าจะชันพอสมควรนะประมาณน่าจะหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะฮะขึ้นไปยังผานางดำอ่ะไปฮะว่าแล้วก็ ลุยกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าที่กางเต็นท์เราจะฟินแค่ไหนนะครับผม ไปครับทุกคน ฮึบ อ่ะนี่ฮะใกล้ๆนี่แหละทุกคน ไป เกียร์หนึ่งเลย เคยมาแล้วนะครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะตอนนั้นเนี่ยยังเป็นทางลูกรังอยู่นะทุกคน อ่ะตอนนี้จะลูกรังหรือเปล่าไม่รู้แต่ช่วงต้นเนี่ยทางคอนกรีตแบบนี้แหละสะดวก อ่ะแต่ชันใช้ได้เลยทุกคน ไปครับผม อ่ะทางนี้แล้วทางนี้แล้วทุกคน อ่ะนี่ฮะประตูนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นตีนเขานะฮะขององค์พระใหญ่สีขาวนะฮะเนี่ยครับทุกคนเอารถขึ้นมาบนนี้ได้เลยนะไม่ต้องเดินขึ้นมาบันไดให้เหนื่อยนะไปแวะไหว้สักการะส่วนผานางดำนะครับก็มีป้ายบอกตรงนี้นะฮะก็ผ่านประตูตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะทางก็ค่อนข้างจะชันเล็กน้อยนะ <laughs> เล็กน้อยหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะไป ขึ้นไปได้เลยนะครับคุณลุง ขอบคุณครับ ช่วงแรกยังเป็นทางคอนกรีตอยู่นะทุกคน ขับขี่ก็สะดวกหน่อย เอา ไปได้แล้วบ่นี่ อ่ะ ไปอ๋อโอเคโอเคเขาเคลียร์ท่อนไม้ให้ <laughs> อ๋อกำลังทำทางอยู่ทุกคนไปได้ไปได้ไปได้ <laughs> อ่าพี่แท็กเตอร์เคลียร์ให้ ไปได้นะเขาไม่ได้ปิดทางนะเขาน่าจะกำลังปรับปรุงทางนะทุกคนให้ดีขึ้น ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นคอนกรีตสองทางและซ้ายขวา <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม ไป ว้าวนี่ฮะเส้นทางเริ่มเป็นหน้าผาแล้วทุกคน เป็นจุดชมวิวย่อมๆนะฮะ น่าจะประมาณสักสองโลนะถ้าจำไม่ผิดนะจากตีนเขานะครับผม เอโอ้โห เริ่มจะเป็นทางแตกระแหงแล้วทุกคน โอเคไอ้ยต้องขับดีๆมีสติ อ่ะยังได้อยู่นะทางยังเทคอนกรีต แต่ก็ต้องระมัดระวังนะทุกคน มีสตินิดนึงอ่ะ หมดทางคอนกรีตแล้วจ้า ลูกลังยาวไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลูกลังหินซะด้วยดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะอ่ะค่อยๆไปค่อยๆไป อ่ะข้างหน้ายังเป็นคอนกรีตทุกคน โอ้ซุ้มประตูไม้ไผ่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหพอให้ได้เหงื่อ อ่ะถึงแล้วทุกคน มีคนอยู่ไหมเนี่ย มีแต่หมาหรือเปล่า คนอยู่ไหม โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งเห่าให้ลูกโอ้ยทางก็ลื่น อ่าสวัสดีครับมีคนอยู่ไหม โอ้ย เดี๋ยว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  อ่ะไม่น่าจะมีคนอยู่ทุกคน ว้าว อ่ะลูกอย่าเพิ่งเห่าลูก สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวนะเราต้องผูกมิตรกับหมาก่อนจู้จู้จู้ โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยวตาเหนื่อย อ่ะไม่น่าจะมีคนอยู่นะทุกคนเพราะว่านี่ฮะมีกล่องสำหรับผู้จิตศรัทธานะอ่าก็น่าจะบริจาคค่าน้ำค่าไฟทุกคนมีห้องน้ำนู่นฮะตรงนั้นมีที่อาบน้ำนะฮะมีห้องน้ำ อ่ะบนนี้ก็จะเป็นเหมือนลานกางเต็นท์ไม่ไม่เหมือนนะทุกคนกางเต็นท์ได้บนนี้ฮะเป็นลานกางเต็นท์อยู่เคยมากางคาดเดาว่ามีเหมือนกับร้านขายของเขาน่าจะมาช่วงเสาร์อาทิตย์นะทุกคนเพราะว่าเสาร์อาทิตย์บนนี้น่าจะมีคนเยอะนะครับแต่ว่าเรามาในช่วงวันธรรมดาเนี่ยฮะมีไฟด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้วันธรรมดาก็เลยมีหมาเฝ้านี่ฮะมีกองไฟอยู่แล้วก็ เนี่ยมีเสียงเสือราวน้องหมานิดนึงด้วยและนี่คือวิวทุกคนผานางดำนะว้าววิวสวยมากครับทุกคนเนี่ยฮะจะเห็นอุโบสถนะที่อยู่ตรงกลางเขาตรงนู้นเลยทุกคนแล้วก็เนี่ยฮะเวิ้งว้างกว้างไกลนะเห็นตรงหมู่บ้านด้านล่างแล้วก็ตรงนี้ถูกลายล้อมด้วยขุนเขาและตรงนี้ก็เป็นหน้าผาหินนะฮะก็เอาเป็นว่าอย่าไปเดินไกลนะทุกคนอันตรายแล้วไม่มีคนด้วยแล้วตรงนี้ฮะทุกคนเขาทำเป็นลานกลางเต็นท์ไล่ระดับไล่ระดับไปให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ห้องนงห้องน้ำเอาเป็นว่าสะดวก วู้ ขอดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้แป๊บหนึ่งทุกคนไม่ไหวเหนื่อยกับทางนะทางขึ้นมาไม่ไกลนะประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคุณก็จะได้วิวที่สวยงามอลังการและคืนนี้เราน่าจะเหมาลานกันไปเลยทีเดียว วู้ฮู้ เฮ้ย หวังว่าฝนไม่ตกนะเมฆครึ้มมาละ สุดยอด ฟินแน่ทุกคนคืนนี้เหมาลานไปเลยคนเดียวท่ามกลางป่าเขาที่วังเวงนะ <laughs> โอ้แค่เริ่มต้นก็พูดปลอบใจตัวเองละ
I know something's going on. There's dishes in the sink and trash.
สมอบกดึงเต็นท์ให้ตึงเตรียมพร้อมรับพายุฝน อ่ะเสร็จแล้วทุกคนบ้านหลังน้อยของบอลในค่ำคืนนี้ที่วิวหลักล้านแต่ไม่ต้องจ่ายสักบาทแต่เดี๋ยวเราไปหยอดค่าน้ำค่าไฟให้เขานะเป็นค่าสถานที่นะอ่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำครับทุกคนแล้วก็มากินมื้อค่ำกันฮะกับวิวที่ บรรยากาศยามเย็นนะฮะท้องฟ้าก็เริ่มสลัวลงแล้ว วู้
Do you feel alone in our home? 'Cause I feel alone in our home. In our home.
อาบน้ำมาชื่นใจทุกคน แล้วตรงนี้คือทำเป็นเหมือนแบบโต๊ะไว้สำหรับนะโต๊ะหินนะบรรยากาศดีมากด้วยทุกคนเหมือนแบบโต๊ะหินให้เราแบบได้นั่งดื่มด่ำนะบรรยากาศนะแล้วก็ทานมื้อเย็นนะกับวิวด้านหลังที่โอ้โหแล้วลมพัดเย็นสบายด้วยทุกคนเนี่ยฮะกับเมนูมื้อค่ำนะอ่าข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับเครื่องในโอ้โหแม่ค้าแถมมาให้เยอะเลยเนี่ยแถมหัวใจมาด้วยนะเนี่ยฮะโอ้เราบอกว่าเราไม่อยากเป็นคนหลายใจนะก็ยังแถมหัวใจมาให้อีกกับโอ้ดูดิ ข้าวเหนียวนี่ห่อเบ้อเร่อเลยสิบบาทนะแม่ค้าใจดีจัดนะเสียดายอย่างเดียวทุกคนตอนนี้มันเย็นและเย็นทั้งไก่ย่างแล้วก็เย็นทั้งบรรยากาศยามเย็นนะก็แค่นี้ก็เรียบง่ายแล้วฮะไก่ไม้ละสิบบาทเนี่ยทุกคนบักเป้งเลย อือหือ อืมแต่ยังอร่อยนะข้าวเหนียวก็นิ่ม คือมัน ติดมือ บรรยากาศโคตรพิเศษอะอยากให้คุณมา อยู่ตรงนี้ด้วยเลยนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนลมเย็นนะลมเอื่อยๆนะฮะกับบรรยากาศแสงสลัวในยามเย็นนะก้อนเมฆก็ลอยพลิ้วไหวนะฮะ ใบไม้ก็พลิ้วไหวนะครับเขียวขจีรอบด้านนะแล้วก็ ส่วนตัว เป็นคนชอบความสงบความเงียบ แบบนี้ผมฟินเลย อาจจะหลอนๆนิดนึงนะสำหรับบางคนนะแต่ว่าผมอะชินละแล้วผมชอบบรรยากาศความเงียบสงบแบบนี้ฮะแล้วก็ กินอิ่ม นอนหลับสบายขออย่างเดียวทุกคนพรุ่งนี้เช้าไม่มีทะเลหมอกไม่เป็นไรขออย่าให้ฝนตกเพราะว่าฟ้าค่อนข้างจะครึ้มนิดนึงนะช่วงนี้หน้าฝนด้วยแต่ก็อย่างน้อยก็ทดแทนมาด้วยความเขียวขจีของธรรมชาติอ่ะประมาณนี้แหละฮะทุกคนสำหรับค่ำคืนแรกนะฮะ ในวันที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดของการเดินทางทั่วไทยในจังหวัดที่สี่สิบสี่นครนายกพรุ่งนี้เดี๋ยวบอลจะพาไปกางเต็นท์สวยๆนะริมลำธารนะครับแล้วพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะมีที่เที่ยวอะไรสวยๆบ้างแต่ว่าคืนนี้ก็ good night แล้วกันฮะราตรีสวัสดิ์ขอมีความสุขกับวิวงามๆอาหารอร่อยนะฮะแล้วน้องหมาอีกตัวสองตัวนะฮะมานอนเป็นเพื่อนคู่ใจ good night ฮะทุกคนเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ อร่อยกินไก่ไหม ไม่น่าจะมีใครได้ยินอ่ะ